ผม TC Channel นะครับ ตอนนี้มี FC นะครับ มาจากไหนไม่ทราบเนาะ
คงจะสายบุญนะคะเห็นใส่ ชุดขาวนะคะใส่เสื้อขาวนะคะ
มารถปิกอัพเนาะ เอาแวะมา ไหว้องค์ปู่นะครับ คุณยายมาจากทางไหนเนาะครับคุณยาย คุณยายสวัสดีครับ มาจากทางไหนครับ มาจากเชลอ มาจากทางไหนครับ
มาจาก ธาตุพนมค่ะ
โอ้ท่าพนม
จ้าอาล่ะคะ
ก็เลยแวะมาดู องค์ปู่บ่ครับ
อ๋อฮะ
มาครั้งแรกบ่ครับ
ค่ะเพิ่งมาครั้งแรกมาจากไหนคะ
โอ้ ผมอยู่นี่แหละครับ
โอ
อยู่ที่กกอกนี่แหละค่
้กก
ครับ
ะ
อกเลย
อ๋อไปทำบุญมาบอกคะไปวัดไหนมาคะ
ก็จะไปบุญพระ
จะไป
ไปปฏิบัติธรรมครับ
ก็เลยแวะมาดู
อ๋อ
องค์ปู่เนาะ
ทางผ่าน
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ
มากับอาจารย์
เจ้าอาวาสเพิ่นสิพุทธพิเศษพระ พระประธานครับ
ครับอยู่ไสครับอยู่วัดใดล่ะครับ
วัดศรีสุมังบ้านนครทาครับ
วัดศรีสมังในเมือง
ครับกันยังบ่ฮอดเมืองครับ บ้านนครทา
โอ้นึกว่าศรีสมังอยู่สกล
เขานครบ่ครับนครพนม
อยู่นครพนม
ครับนครพนมเนาะ
นะคะ
เบิ่งแต่ในเฟซ
ครับครับ
ก็เลยมาที่พี่ก็เลยแวะมาเบิ่งครับ
เออ
ครับ
ค่ะผ่านมาทางนี้เลยลงแวะ
ครับ
ครับผม จะเดินทางแล้วเนาะ นะครับ
ครูไปมุ่น
ครับ
พระไทยนักเทศว่าไง
ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับ
อาจารย์มากับพระอาจารย์เนาะ
ลุงพลมาอยู่บ่เนี่ย
ผมไปอยู่ครับ ไปเมื่อกี้นี่เองครับ
FC ก็แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับแวะเวียนมาดูนะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับผม แดดร้อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นี่ครับผม TC Channel นะครับ ไปดูครับใครหัดขับรถคุณนทีนะครับ โอ้โหย่าชีเองครับ
ต้องการเราต้องกล้า
มันสั่นแล้วนี่ขึ้นนั่งก็สั่น
เราต้องกล้าสิ
ย่า
เพื่อ
แล้ว
ชีนะครับหัด
อนาคตจะได้มีรถไปหาลุง
ขับรถนะครับ
โอ้
หาป้าที่วังเยี่ยม
แม่พีจะหัดรถให้ย่าแต่ว่า
เวลาย่าโชคดีล่ะ
มือสั่นแล้วตอนนี้น่ะ
ย่าโชคดีล่ะความสุขของย่าคืออะไร
ใช่
ดูสิมือ
เอ
เย็นแล้ว
อย่าโชคดีความสุขของย่าก็ต้อง
มือเย็นเลย
คือย่าฟังนะย่า
เออ
ฮะ
ฟัง
อ่ะ
เวลาย่าจะใส่เกียร์ย่าแตะเบรกก่อนสมมติแตะเบรกแล้วก็ดึงเกียร์ลงมาปุ๊บข้างล่างสุดเกียร์
อ่า
D เกียร์ D ก็คือเกียร์เดินหน้า เกียร์ N เวลาเราติดไฟแดงเราก็ดึงขึ้นมาหน่อยนึงคือเกียร์ว่าง เกียร์ R นี่คือถอยหลัง เกียร์ P นี่คือตัวล็อก เบรกล็อกอะไรเวลาเราจอดให้เอาขึ้นมาข้างบน
อืม อืม อืม
เดี๋ยวเวลาจะใส่เกียร์เราก็เอามาเกียร์ D ข้างล่างสุดเลย
อืม
ใส่เกียร์ D ปุ๊บย่าไม่ต้องไปใส่เกียร์อะไรแล้วย่าก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกอย่างเดียว
อืม
มันง่าย
อ๋อ
มันง่าย
แต่ถ้าเกียร์เราปุกมันยาก
ใช่ใช่
มันต้องสัมผัสที่ขาเวลาสับเกียร์หรือว่าเวลาอะไรมันต้องสัมผัสที่ขาแต่อันเนี้ยใส่เกียร์ D เกียร์เดียวย่าไปใต้ออกเหนือได้เลย
อืม
เวลาติดไฟแดงย่าก็เอาขึ้นมาเพื่อพักขาเราเพื่อพักที่ขาเราเอามาตรงนี้เวลาติดไฟแดง พัก
อ๋อ
ดึงขึ้นมาปุ๊บเวลาไฟเขียวแล้วก็เอาลงมาข้อหนึ่ง
อืม
ก็ไปต่อ มันไม่ต้องมาเหยียบคันเร่งไม่ต้องมาเหมือนเกียร์ปุกเกียร์ปุกมันต้องเหยียบขาต้องมาใส่เกียร์
ต้องหนึ่งสองสาม
ได้
เออ
อันนี้มีคือเกียร์เดียวจบเลย
ใช่
มันง่าย
ง่าย
ย่าขับมอไซค์เป็นย่าก็ขับรถใหญ่เป็นถ้าใจจะใจย่ากล้า
แต่ก็
ขอให้ใจเต็มร้อยแต่วันนี้
ขอให้ใจเต็มร้อยอย่างเดียวอย่าไปกลัว
แต่ว่าตอนนี้ไม่เต็มแล้ว
ไม่เต็มร้อยวันนี้ 50 นะอีกพรุ่งนี้ขึ้นไปอีก70แน่นอน
ใช่
วันนี้แค่นั่ง
ตอนนี้
คือ
นะแค่นั่ง
วันนี้ลองก่อนลองกัน
เออวันนี้แค่จับพวงอะไรเฉยๆอืม
ใช่คือเจตนาของผมอะอยาก
อืม
ให้
เออ
ชาวบ้านอะขับรถเป็น
ใช่
เพื่อที่อนาคตเนี่ยจะไปหาตาไปหาลุงหาป้าได้
ใช่
หรือกลับมากกอกได้อยากให้ทุกคนขับรถเป็น
ใช่เออ
มันไม่จำเป็นว่าเราจะมาแก่แล้วขับรถเป็นมันไม่จำเป็นมาเก่งตอนแก่ก็เยอะแยะ
ใช่ อืม เออ
ไม่ต้องไปซีเรียส
ดีแล้วย่าอายุยังไม่ถึง60 ไปสอบใบขับขี่ได้สบาย
ใช่เดี๋ย วตอนบ่าย
เออ
ตอนเย็นเดี๋ยวพาไปสนามโรงเรียน
ไปกันเล ยไปกันเลย
ถ้าแม่พีเนี่ยจะคืออยู่
แม่พีไปด้วย
โอ้
เดี๋ยวสอนแม่พีด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้
แม่พีเนี่ยจะคือกว่าย่าอยู่
เดี๋ยวให้คนละสองรอบสนามฟุตบอลครับวนสองรอบมันจะขับง่ายกว่านี้ถ้าอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นมันน่ากลัวเดี๋ยวพาไปสนามฟุตบอลน่ะตอนเย็น
ได้ ได้ อืม ตาก็สองรอบย่าก็สองรอบแม่พีก็เออพอ
วนสองรอบสองรอบตอนเย็น ไปสนามโรงเรียน
นาที
เดี๋ยว
นาทีไม่กลัวหมดน้ำมันเลยเออ
ไม่ต้องกลัว รถเรามีประกันมีพรบคุ้มครองเราไม่ต้องกลัวอะไร
โอ้
แล้วขับแค่20มันจะไปอันตรายตรงไหนล่ะ
เออ ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอลองสักตั้ง
ใช่
ได้
เผื่อ
เออ
ตอนเย็น
ขับเป็นแล้วจะได้
คนเราตั้ง
ตอนเย็น
พาย่าไปวังเยี่ยม
เออใช่เอาแม่พีลองแม่พีแก
ได้ ใช่ครับ
เดี๋ยว
เกินแย่
แม่พีด้วยย่าด้วยตาชาญด้วย
ลองทุกคนเลย
ถามหน่อยได้ไหมว่า
ครับ
เราล็อกแค่20 30ได้ไหม
ล็อกคันเร่งมันล็อก60ขึ้น
60ขึ้นโอ้ไม่เป็นไรเราล็อกที่เท้าเราเอง
ใช่ คือถ้าเราไม่เป็นใหม่ๆละเดี๋ยวเอาป้ายไปติดข้างหลังว่า หัดขับรถคนข้างหลังเขาจะได้รู้ว่าเราขับช้าเพราะว่าเราหัดขับรถ
ภาษา
มือใหม่หัด
เออเดี๋ยวเอาป้าย
มือใหม่หัดขับ
ไปติดข้างหลังว่าหัดขับรถเขาเข้าใจแล้วว่าคันนี้หัดขับรถนะเขาจะได้ไม่ต้องมาเร่งเรา
เออ ใช่
เขาจะได้ไม่ต้องกดดันเรา
ป้า แตนยังชมตาเลยเมื่อเช้าโทรมาโอ้ พ่อเก่งนะ
โอ
เออนาทีสอนแล้วขึ้นเลยว่ะ
้
ได้สอนขึ้นเลยไม่ต้องอะไร
อาจารย์
ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลย
8 นาทีแล้วยัง
เออ
อ่ะ
ได้
ไป
ย่ากดปุ่มกดปุ่ม
กดปุ่มไหน
ดับเครื่องกดปุ่ม
นี่
นี่เหรอนี่เหรอ
กดปุ่ม
ไหนกดนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้ไม่ต้องใช้สวิตช์
ไม่ต้องใช้
ครับ
โอ้
กุญแจ
ผมคลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะ
ไม่ต้องใช้กุญแจเลย
ไม่ต้องใช้กุญแจเลยเนาะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้
ไม่ต้องใช้กุญแจ
โอ้
เหมือนสตาร์ทมือเลยเนาะเหมือนขี่
รุ่นใหม่
สตาร์ทมือเลยโอ้โห
มอเตอร์ไซค์สตาร์ทมือเลย
รุ่นใหม่
เวลาเปิดก็เปิดตรงนี้
ได้มีรถเพื่อที่จะได้เดิน
โอ้
ก็เหมือน
ทาง
มอไซค์เราเหมือนมอไซค์เราอะ
ใช่
โอ้ยมันอันนี้มันเก่งมัน้สั่นมัน
โอ
ไม่ต้องเก่ง
แข็งมันสั่น
เออ เออมันสั่นไปหมด
ไม่ต้องเก่ง
สำหรับคลิป
พอดี
ยังไง
นี้นะคะ
เลย
ตื่นเต้นไหมย่า
ย่านะคะ
ตื่นเต้นมาก
เพียงแค่ขึ้นก็
อ๋อ
ใช่
ขาสั่นแล้วนะคะ
ขึ้นครั้งแรก
เออสั่นแค่
ขาสั่นเลย
มารอดูนะคะ
สั่น
นะครับ
ตอนเย็นว่ายาจะกล้า
แล้ว
ไม่ต้องตื่นเต้น
ขับไหมนะคะแล้วเดี๋ยว
อืม
เราเย็นนี้ก็ไปขับต่อนะคะย่า
รอดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ้าว
ตอนเย็นก็จะไปหัดขับที่ สนาม
โชคโชคโชค
โรงเรียนนะครับผม
โชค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 โช
โอเคนะครับสำหรับ
พร้อมไหมตอนนี้พร้อมไหม
ค
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
พร้อมไหม
ก็เซสั่นอยู่นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ
พร้อมไหมตอนนี้พร้อมไหม
พร้อม
ไม่ต้องกลัวผม
TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
มีวิชาผมเป็นนักแข่งไม่ต้อง